อย่าให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในงานแต่ง ถ้าเธอโผล่มาชีวิตฉันพังแน่ มีนาได้ยินเสียงพี่ชายตัวเองพูดผ่านโทรศัพท์ ตอนที่ยืนล้างคราบปูนตามไซต์งานก่อสร้าง มือสั่นจนเกือบทำโทรศัพท์หล่นลงพื้น แต่พยายามใจเย็น บอกตัวเองว่าคงได้ยินผิด คงเป็นคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง แต่ประโยคต่อมาทำให้มีนาแข็งทื่อไปทั้งตัว ใช่ มีนาไง ให้นายกีดกันเธอให้เรียบร้อย อย่าให้มาเข้าในงานเด็ดขาด ใช้วิธีไหนก็ได้ แค่อย่าให้มาโผล่หน้าที่โรงแรม ถ้าตระกูลเจ้าสาวรู้ว่าฉันมีน้องเป็นแค่คนงานก่อสร้าง ชีวิตฉันจบแน่ เสียงพี่พีทดังชัดผ่านสายที่มีนากดโทรหาเขาเมื่อสักครู่ เขาคงลืมปิดสายหลังจากรับแล้ววางทิ้ง เสียงดังมาจากสปีกเกอร์ของมือถือที่มีนากำแน่น งานแต่งของพี่ชายวันนี้ มีนาเตรียมมานานมาก ขอหยุดงานก่อสร้างพิเศษ ซื้อชุดเรียบร้อยด้วยเงินที่เก็บไว้หลายเดือน เตรียมซองของขวัญเล็กๆ กับรูปถ่ายสมัยเด็กที่สองพี่น้องยิ้มกอดกัน อยากมอบให้พี่ในวันสำคัญที่สุดของชีวิตเขา แต่ตอนนี้มีนากำลังฟังพี่ชายสั่งคนมาจัดการตัวเอง มีนาปิดสายด้วยมือสั่น มองเวลาบนหน้าจอโทรศัพท์ อีกสามชั่วโมงพิธีจะเริ่ม โรงแรมห่างจากไซต์งานประมาณชั่วโมงครึ่ง มีนาต้องรีบไป ต้องไปคุยกับพี่ชายให้ชัดเจนว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เคยทำอะไรให้เขาอาย แค่อยากไปร่วมแสดงความยินดี ไม่มากไปกว่านั้น มีนารีบล้างตัวที่ห้องน้ำชั่วคราวในไซต์งาน ถอดเสื้อคนงานที่เปื้อนปูนออก สวมชุดเรียบร้อยสีฟ้าอ่อนที่เตรียมมาในกระเป๋าเป้ ผูกผมให้เรียบร้อย มองตัวเองในกระจกเล็กๆ ที่มีรอยแตก ผิวคล้ำจากการทำงานกลางแดด มือหยาบจากถือเครื่องมือ แต่ก็ยิ้มให้ตัวเอง วันนี้พี่ชายแต่งงาน วันที่รอคอยมานาน มีนาจำได้วันที่พี่พีทบอกว่า เดี๋ยวพี่ได้ดีจะพาน้องสบาย วันนั้นมีนายืนเปียกฝนหน้าตึกมหาวิทยาลัย กอดซองเงินค่าเทอมสุดท้ายของพี่ เงินที่เก็บได้จากการทำงานก่อสร้างสามอาชีพพร้อมกัน ตอนนั้นมีนาอายุ สิบแปด พี่อายุ ยี่สิบสอง พ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเด็ก เหลือแค่สองคน พี่ฉลาด สอบติดมหาวิทยาลัยดัง แต่ไม่มีเงินเรียน มีนาเลยตัดสินใจไม่เรียนต่อ ลงมาทำงานส่งพี่จนจบ
พี่พีทกอดเธอวันนั้น บอกจะไม่ลืมบุญคุณ จะดูแลเธอทั้งชีวิต แต่หลังจากพี่จบและได้งานดีๆ ทั้งคู่กลับห่างกัน พี่โทรน้อยลง ไม่ค่อยชวนเจอ ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน พี่บอกเธออย่างระมัดระวังว่า น้องอย่าพูดเรื่องเงินที่ส่งพี่เรียนกับใครนะ พี่อายเขา เธอบอกว่าไม่เป็นไร เธอไม่เคยคิดจะอวด เธอแค่ทำหน้าที่น้องสาว วันนี้พี่ส่งการ์ดเชิญมา แต่ไม่มีชื่อเธอในลิสต์แขก มีแค่ที่อยู่โรงแรมกับเวลา เธอเลยคิดว่าพี่ลืม หรือคิดว่าเธอรู้อยู่แล้ว ว่าเป็นน้องก็ไปได้ ตอนนี้เธอนั่งอยู่บนรถเมล์ที่แน่นไปด้วยผู้คน กอดกระเป๋าที่มีซองของขวัญกับรูปถ่าย มองผ่านหน้าต่างไปที่อาคารสูงระฟ้า โรงแรมที่พี่จัดงานเป็นโรงแรมห้าดาว หรูหรามาก เธอไม่เคยเข้าไปในที่แบบนั้น แต่ก็ไม่กลัว เธอแค่จะไปอวยพร แล้วกลับ รถเมล์หยุดที่ป้ายใกล้โรงแรม เดินอีกสิบนาที ถึงหน้าทางเข้า อาคารสูงโปร่งตระการตา มีพรมแดงปูจากถนนเข้าไป อกไม้ประดับทุกมุม แขกในชุดสูทชุดราตรีเดินผ่านไปมา เธอเหยียบขึ้นไปบนพรมแดง ถือกระเป๋าแน่น พยายามยิ้ม แล้วมีมือใหญ่มาจับแขนเธอไว้แน่น คุณมาทำอะไรที่นี่ เป็นเสียงหนักๆของชายร่างใหญ่ในชุดสูทดำ เขามีหูฟังติดอยู่ เป็นการ์ดของงาน เธอบอกว่าเธอมางานแต่งของพี่พีท เจ้าบ่าว และเธอเป็นน้อง เขาบอกว่าไม่มีชื่อเธอในลิสต์แขก เธอย้ำว่าเธอเป็นน้องสาวจริงๆ ชายคนนั้นมองเธอจากหัวจรดเท้าอย่างเหยียดหยาม มองชุดเรียบๆของเธอ มองรองเท้าส้นเตี้ยคู่เดียวที่มี มองกระเป๋าเป้ที่ซีดไปแล้ว เขาบอกให้เธอรอตรงนี้ เขาจะโทรเช็ค แต่เขาไม่ได้โทรหาพี่พีท เขาโทรหาอีกคน เธอได้ยินเขาพูดว่า ผู้หญิงคนนั้นมาแล้ว จัดการยังไง หัวใจเธอเต้นแรง เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แล้วมีชายอีกสองคนเดินมาหาเธอ พวกเขาบอกว่าเธอต้องมากับพวกเขาหน่อย เธอถามว่าทำไม เธอไม่ได้ทำอะไรผิด เธอแค่อยากเข้าไปในงานแต่งของพี่ชาย พวกเขาบอกว่าไม่มีชื่อในลิสต์ ก็แปลว่าไม่มีสิทธิ์เข้า หรือจะให้พวกเขาลากออกดีกว่า คนรอบข้างเริ่มมองมา แขกที่เดินผ่านหยุดชะงัก เธอได้ยินเสียงสุบสิบว่า ผู้หญิงคนนั้นใคร แต่งตัวแบบนั้นมางานนี้ได้ยังไง อีกเสียงพูดว่า ดูสิ กระเป๋าเป้ด้วย คงจะเป็นคนจรจัดมั้ง อีกเสียงพูดว่า รอดูสิว่าเจ้าบ่าวจะทำยังไง น่าอายจริงๆ คำพูดเหล่านั้นแทงเข้ามาในหัวใจเธอทีละคำ เธอไม่ได้มาขอทาน เธอมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ชายของตัวเอง
รู้ไหม คนที่ส่งพี่เรียนจนจบ ไม่ใช่พ่อแม่ แต่เป็นผู้หญิงที่พี่กำลังไล่ออกจากงานแต่ง ฉันพูดออกมาเบาๆ เกือบจะเป็นกับตัวเอง แต่ชายคนหนึ่งได้ยิน เขาหัวเราะเยาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร วันนี้คุณไม่ได้เข้างาน ตามเรามาคุยข้างนอกก่อน พวกเขาจับแขนฉันแน่นขึ้น ฉันพยายามดิ้น พยายามโทรหาพี่พีทอีกครั้ง แต่เขาไม่รับสาย ฉันเห็นแขกในงานมองฉันเหมือนของแปลกปลอม เหมือนฉันไม่สมควรอยู่ที่นี่ พวกเขาลากฉันไปมุมหลังโรงแรม บริเวณที่ไม่มีใครเดินผ่าน มีแต่กำแพงสูงกับถังขยะ ฟังนะ วันนี้คุณกลับไปบ้านเงียบๆ อย่ามายุ่งกับงานแต่ง ไม่งั้นเราจะทำให้คุณเจ็บจริงๆ ทำไมคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันแค่อยากเจอพี่ชาย พี่ชายของคุณไม่อยากเจอคุณ เขาบอกเราชัดเจนแล้ว อย่าให้คุณเข้าไปในงานเด็ดขาด ตัวแข็งทื่อ พี่พีทเป็นคนบอกเองเหรอคะ ใช่ เขาจ้างเรามา เขาบอกว่าอย่าให้น้องสาวตัวเองเข้างาน เพราะกลัวเสียหน้าต่อหน้าตระกูลเจ้าสาว ชายคนหนึ่งดึงโทรศัพท์จากมือฉัน อีกคนฉีกซองของขวัญที่ฉันถืออยู่ รูปถ่ายสมัยเด็กๆ ร่วงหล่นลงพื้น ฉันพยายามก้มเก็บ แต่ถูกผลักจนล้มลงกับพื้นปูน เข่าถลอก มีแผลถลอกออกมา แขนฉันเจ็บแสบ กลับไปได้แล้ว อย่าให้เราเจอคุณอีก พวกเขาเดินจากไป ทิ้งฉันไว้คนเดียวท่ามกลางกลิ่นขยะและความเจ็บปวด ฉันนั่งพิงกำแพงหลังโรงแรม น้ำตาไหลไม่หยุด มองผ่านกระจกไปเห็นงานแต่งข้างในที่สว่างไสวด้วยไฟระย้า ดอกไม้สวยงาม แขกในชุดหรูหรา และเห็นพี่พีทในชุดเจ้าบ่าวสีขาวกำลังยิ้มกับคนที่อยู่รอบข้าง กับเจ้าสาวสวยในชุดแต่งงาน กับพ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวที่มีรอยยิ้มภูมิใจ ฉันอยากกลับบ้าน อยากหายไปจากที่นี่ แต่แล้วฉันนึกขึ้นได้ ในกระเป๋าเสื้อฉันมีซองเอกสารใบหนึ่ง เอกสารที่ฉันตั้งใจจะคืนโรงพยาบาลหลังจากไปงานแต่ง เอกสารยินยอมบริจาคอวัยวะที่เขียนชื่อผู้รับว่า คุณธนาวัชราภิรมย์ แผลที่ท้องฉันไม่ได้มาจากงานก่อสร้าง แต่มาจากการให้ไตช่วยชีวิตใครบางคน ฉันลูบรอยแผลผ่าตัดที่บริเวณเอวข้างซ้าย รอยแผลยาวที่ยังไม่เรียบสนิท เจ็บทุกครั้งที่เคลื่อนไหว เมื่อสองปีก่อน ฉันได้ยินข่าวจากเพื่อนที่โรงพยาบาลว่า มีคนป่วยหนัก รอคิวปลูกถ่ายไต อาจไม่ทันแล้ว ฉันไปตรวจ ตรวจสุขภาพ พบว่าฉันเข้าได้ ฉันตัดสินใจบริจาคแบบไม่เปิดเผยชื่อ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ
ผ่าตัดเสร็จ ฉันพักฟื้นสองเดือน แล้วกลับมาทำงานก่อสร้างต่อ ชีวิตเดินหน้า ฉันไม่เคยรู้ว่าคนที่ได้รับไตจากฉันเป็นใคร จนกระทั่งวันนี้ ฉันได้ยินเสียงจากทางเดินข้างๆ มีพยาบาลกับคนในชุดสูทเดินผ่าน พวกเขากำลังคุยกันเรื่องพิธีขอบคุณผู้บริจาคที่จะมีในงานแต่ง คุณธนารอดชีวิต เพราะผู้บริจาคนิรนามคนนั้น เขาตามหาตัวตนผู้บริจาคมาตลอดสองปี อยากขอบคุณด้วยตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร เพราะระบบปกปิดชื่อ วันนี้เขาจะประกาศในงานแต่งลูกสาว บอกว่าถ้าไม่ได้ไตนั้น เขาไม่ได้เห็นวันนี้แน่นอน หัวใจฉันเต้นแรง คุณธนาวัชราภิรมย์ นามสกุลนั้นฟังดังคุ้นหู ฉันเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับตระกูลนี้ เป็นตระกูลเศรษฐีระดับประเทศ มีบริษัทใหญ่หลายแห่ง และคุณธนาคือพ่อของเจ้าสาว คือพ่อตาของพี่พีท คือคนที่ได้รับไตจากฉัน ฉันนั่งนิ่ง ความคิดวนเวียนในหัว ความจริงข้อนี้หนักหนาเกินไป พี่พีทกำลังแต่งงานกับลูกสาวของคนที่ฉันช่วยชีวิตไว้ และพี่กำลังสั่งคนมาทำร้ายฉัน กันไม่ให้ฉันเข้างาน เพราะกลัวเสียหน้า ฉันควรทำอย่างไร ควรจะเงียบต่อไปหรือเปล่า ควรจะกลับบ้านแล้วทำเป็นไม่เคยมาหรือเปล่า แต่แล้วฉันมองเห็นรอยที่เข่าตัวเอง มองเห็นซองของขวัญที่ถูกฉีกทิ้ง มองเห็นรูปถ่ายที่เปียกโคลน ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ที่เกิดมาเป็นคนจน ทำอะไรผิดที่เป็นคนงานก่อสร้าง ทำอะไรผิดที่อยากเจอพี่ชายในวันสำคัญ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด และฉันไม่สมควรถูกทำร้ายแบบนี้ ฉันเห็นพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาเห็นฉันนั่งไหล เขาเดินเข้ามาถามว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ต้องการความช่วยเหลือไหม ฉันมองเขาแล้วพยักหน้า ช่วยพาฉันเข้าไปในงานแต่งได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องบอก พนักงานคนนั้นพาฉันเข้าทางประตูด้านหลัง ผ่านครัว ผ่านโถงทางเดิน แล้วเข้าสู่ห้องจัดเลี้ยงใหญ่ที่เต็มไปด้วยแขกนับร้อยคน ดนตรีกำลังเล่น พิธีกรกำลังพูด ฉันมองเห็นพี่พีทยืนอยู่บนเวที ข้างคือเจ้าสาวสวยในชุดขาวราตรี และชายสูงวัยในชุดสูทเทาเข้ม ใบหน้าดูแข็งแรงขึ้นมาก นั่นคือคุณธนา ในวันนี้ผมอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณคนพิเศษคนหนึ่ง สองปีก่อนผมเกือบจะได้ไม่เห็นวันนี้ ถ้าไม่มีผู้บริจาคนิรนามท่านหนึ่ง ผมคงไม่ได้ยืนตรงนี้ ไม่ได้เห็นลูกสาวแต่งงาน แม้จะพยายามตามหาตัวตนท่านนั้นมาตลอด แต่ไม่เคยพบ ผมอยากขอบคุณท่านจากใจจริง ๆ มีนาก้าวเข้าไปในห้องโถง เดินไปทางด้านหน้า หลายคนเริ่มหันมามอง พีทเห็นมีนา ใบหน้าเขาซีดลง แล้วพูดว่า มีนา นายมาทำอะไร ออกไปนะ พีทก้าวลงจากเวที พยายามเดินมาหามีนา แต่มีนาพูดก่อนว่า อย่าพูดชื่อฉันในงานนะ ถ้าคนรู้ว่าฉันมีน้องเป็นคนงานก่อสร้าง ฉันจบแน่ มีนาหันไปหาธนา แล้วพูดว่า คุณธนาครับ ผู้บริจาคนิรนามที่คุณธนาตามหามาทั้งชีวิต ยืนอยู่ตรงนี้ และถูกเจ้าบ่าวสั่งทำร้ายเอง ธนาถามว่า คุณหมายความว่าอย่างไร มีนาหยิบซองเอกสารออกมา เดินขึ้นไปบนเวที แล้วยื่นให้ธนา พร้อมพูดว่า นี่คือเอกสารยินยอมบริจาคไต ชื่อผู้รับคือคุณธนาวัชราภิรมย์ผ่าตัดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลกรุงเทพศิริราช ฉันคือคนที่บริจาคไตให้คุณธนา ธนาพูดว่า นี่เป็นเอกสารจริง มีนาพูดว่า ครับ ถ้าไม่เชื่อ ฉันมีรอยแผลผ่าตัดที่เอวซ้าย มีนาแสดงรอยแผลผ่าตัดที่เอวซ้าย ธนามองด้วยแววตาเปียก แล้วพูดว่า คุณคือคนที่ช่วยชีวิตผม มีนาพูดว่า ใช่ครับ และวันนี้ฉันมาร่วมงานแต่งพี่ชายตัวเอง แต่ถูกคนของพี่ชายกั้นไม่ให้เข้า ถูกทำร้ายข้างนอก เพราะพี่ชายกลัวฉันจะทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าตระกูลคุณธนา พีทพุ่งเข้ามา แล้วพูดว่า นายมาพูดเรื่องนี้ทำไม นายมาทำลายงานแต่งพี่หรือไง มีนาพูดว่า ฉันไม่ได้มาทำลาย ฉันมาเพื่อบอกความจริง ฉันถูกพี่จ้างคนมาทำร้าย ฉันถูกผลักล้ม ถูกฉีกของขวัญ ถูกดูถูก ทั้งๆที่ฉันแค่อยากมาอวยพรพี่ พีทพูดว่า นายโกหก ฉันไม่ได้จ้างใคร มีนาพูดว่า โกหกหรอ แล้วคลิปนี้ล่ะ พนักงานที่มีนาเข้ามา บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ข้างนอก เห็นชายหลายคนทำร้ายมีนา เขาเลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน และเขารู้จักชายคนหนึ่ง เป็นการ์ดประจำของโรงแรม มักถูกจ้างทำงานพิเศษ คลิปเล่นบนจอใหญ่ที่เชื่อมต่อจากโทรศัพท์ แขกทุกคนเห็นฉากที่เธอถูกฉุดไป ถูกผลัก ถูกฉีกของขวัญ และได้ยินเสียงชัดว่า พี่พีทสั่งมา ไม่ให้น้องเข้างานเด็ดขาด คุณธนาหันไปมองพี่พีทสายตาเปลี่ยนไป และถามว่า พีทนี่เป็นความจริงหรือเปล่า พี่พีทถอยหลัง ใบหน้าซีดขาว และพูดว่า เขาแค่กลัวว่าเธอจะมาทำให้เขาเสียหน้า เธอแต่งตัวไม่เหมาะกับงานนี้ เธอเป็นแค่คนงานก่อสร้าง ถ้าคนรู้ว่าเขามีน้องแบบนี้ ตระกูลคุณธนาจะคิดยังไงกับเขา คุณธนาเสียงหนักขึ้น และพูดว่า คุณกลัวคนจะรู้ว่าคุณมีน้องเป็นคนงานก่อสร้าง ทั้งๆที่น้องคนนั้นเป็นคนส่งคุณเรียนจนจบ เป็นคนบริจาคไตช่วยชีวิตพ่อตา และคุณสั่งคนมาทำร้ายเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วห้อง แขกต่างพูดคุยกัน และมองพี่พีทด้วยสายตาดูถูก เจ้าสาวถอดมือจากแขนพี่พีทถอยห่างออกมา ใบหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวัง และพูดว่า พีท เธอทำแบบนี้ได้ยังไง กับคนที่ช่วยชีวิตพ่อฉัน กับน้องสาวตัวเอง พี่พีทพยายามเข้าไปจับมือเจ้าสาว แต่เธอหลบ เจ้าสาวหันมาหาเธอ เดินเข้ามาใกล้ โค้งคำนับ และพูดว่า ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยชีวิตพ่อ ขอโทษด้วยที่เธอต้องผ่านเรื่องแบบนี้ น้ำตาไหลตามแก้มเจ้าสาว เธอถอดสร้อยคอเพชรที่คอ พยายามมอบให้ แต่เธอส่ายหน้า และพูดว่า เธอไม่ต้องการของตอบแทน เธอแค่อยากได้ความยุติธรรม และอยากให้คนที่ทำผิด รับผิดชอบตามกฎหมาย แค่นั้นพอ คุณธนาถามว่า แล้วเรื่องพี่ชายของเธอล่ะ เธอมองพี่พีทที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางแขกที่จับจ้องด้วยสายตาดูถูก และพูดว่าเรื่องพี่ชาย เธอคิดว่าชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมาเอง จะลงโทษเขาได้ดีกว่า เธอไม่ต้องการอะไรจากเขาอีกแล้ว เธอหันหลังเดินออกจากห้องโถง คุณธนาตามมา ยื่นนำบัตรให้ และพูดว่าถ้าเธอต้องการความช่วยเหลืออะไร โทรหาเขาได้ตลอดเวลา เขาเป็นหนี้ชีวิตเธอ และเขาจะไม่ลืม เธอรับนามบัตร พยักหน้า แล้วเดินออกจากโรงแรม นอกโรงแรมฝนกำลังโปรยปราย มีนายืนนิ่งสูดอากาศเย็นๆเข้าปอด รู้สึกว่าน้ำหนักบนหัวใจเบาลง มีนา คนงานก่อสร้าง คนที่ถูกดูถูกว่าชั้นต่ำ วันนี้ยืนขึ้นมาบอกความจริง และความจริงมันแรงกว่าเงินทอง แรงกว่าชั้นวรรณะ แรงกว่าความอาย คนที่น่าอายไม่ใช่คนจนที่สู้ชีวิต แต่คือคนที่ทรยศคนที่รัก เหยียบย่ำผู้มีพระคุณ เพียงเพื่อรักษาหน้าตาตัวเอง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป มีนากลับมาทำงานก่อสร้างเหมือนเดิม แต่ชีวิตเปลี่ยนไป
คุณธนาโทรมาบ่อย เสนอให้มีนาไปทำงานที่บริษัทของเขา เงินเดือนดี สวัสดิการดี แต่มีนายังไม่ตอบตกลง มีนาบอกว่าขอเวลาคิด พี่พีทโทรมาหลายครั้ง ฝากข้อความขอโทษ บอกว่าเสียใจ แต่มีนายังไม่พร้อมคุยกับเขา บางทีการให้อภัยต้องใช้เวลา แต่อย่างน้อยวันนี้ มีนาได้ศักดิ์ศรีคืนมา ได้ความยุติธรรมที่สมควรได้ และได้เรียนรู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดจากอาชีพ ไม่ได้วัดจากเงินทอง แต่วัดจากความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อความจริง และความเข้มแข็งที่จะก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าใครจะมองยังไง นั่นคือบทเรียนที่มีนา คนงานก่อสร้างธรรมดาคนหนึ่ง ได้เรียนรู้ในวันที่โลกพยายามบอกว่าไม่มีค่า แต่มีนาพิสูจน์ว่า มีนามีค่ามากกว่าที่ใครคิด